สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับบรรยากาศที่ต้องบอกว่าร้อนแรงจริง ๆ ในโลกดิจิทัลนะครับ เหมือนมีสงครามเงียบๆที่กำลังปะทุสงครามไซเบอร์ครั้งใหญ่ที่เขาว่ากันว่าดุเดือดที่สุดในรอบ 10 ปีเลย ระหว่างไทยกับกัมพูชากำลังเขย่าความสัมพันธ์ในอาเซียนแบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ
ใช่ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดมากจริง ๆ ค่ะ เรากำลังจะมาเจาะลึกข้อมูลจากรายงานล่าสุดเลยนะคะ คือช่วงกรกฎาคม 2568 เนี่ย ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันเป็นยังไง ไอการปะทะทางไซเบอร์ที่มันเปิดหน้าสู้กันระดับรัฐต่อรัฐครั้งแรกในภูมิภาคเราเนี่ยค่ะ มันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นหรือเปล่าทำไมมันถึงถูกยกระดับขึ้นมาขนาดนี้
ครับ เป้าหมายเราวันนี้คือมาปะติดปะต่อเรื่องราวกันถอดรหัสข้อกล่าวหาต่างๆ แล้วก็ดูว่าไอ้ความเสี่ยงจริง ๆ จากสงครามดิจิทัลครั้งนี้มันมีอะไรบ้าง เอาล่ะครับ เริ่มที่ฝั่งกัมพูชาก่อนเลยไหมครับ เหมือนจะมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก
กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย กระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมของกัมพูชาหรือ MPTC นะคะ เขาออกแถลงการเป็นทางการเลย กล่าวหากลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มหนึ่งชื่อระบุชัดเจนเลยว่า Black Eye Thai ว่ากลุ่มนี้แหละที่มาโจมตีระบบออนไลน์ของรัฐบาลกัมพูชาแบบว่าต่อเนื่องเลยนะคะ ตั้ง 2 สัปดาห์
โห2 สัปดาห์ นี่ถือว่านานมากนะครับสำหรับปฏิบัติการโจมตีทางไซเบอร์ แล้วเป้าหมายเขากว้างแค่ไหนครับ
ตามที่แถลงการบอกนะคะ คือครอบคลุมเยอะมาก ตั้งแต่เว็บไซต์หน่วยงานรัฐ ระบบโทรคมนาคม แล้วก็ลามไปถึงหน่วยงานด้านความมั่นคงเลยค่ะ เรียกว่าแทบจะทุกส่วนสำคัญ แต่ทางกัมพูชาก็ยืนยันนะคะว่า เขาสามารถขัดขวางได้สำเร็จ แต่ก็ยอมรับไกลๆค่ะว่ามีผลกระทบอยู่บ้าง บางระบบก็ชะงักไปหรือทำงานช้าลง ซึ่งมันก็สะท้อนว่าฝ่ายโจมตีเนี่ยพยายามหนักมากจริง ๆ
การที่เขาพุ่งเป้าไปที่ชื่อ Black Eye Thai เลยเนี่ย มันมีนัยยะอะไรเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นไหมครับ หรือว่า
ฝั่งไทยต่างหาก โดยเฉพาะกลุ่ม Black Eye ไทยเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อน
โอ้โห ฟังดูนี่คือเปิดศึกกล่าวหากันเต็มที่เลย และถ้าที่ฝั่งไทยล่ะครับ กับกลุ่ม Black Eye ไทยที่โดนกล่าวหาเนี่ย มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างเลยครับ
คือจนถึงตอนเนี้ย10 กรกฎายังไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการจากฝั่งไทยเกี่ยวกับกลุ่ม Black Eye ไทยนะคะ แต่มันก็มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ จากรายงานของสื่อต่างประเทศอย่าง The Record กับ Risky Biz News เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีกลุ่มแฮกเกอร์ที่เชื่อว่าเป็นฝั่งกัมพูชา ชื่อกลุ่ม AnonSec KH ได้ใช้การโจมตีแบบ DDoS เล่นงานเว็บไซต์ในไทยบางแห่งไปก่อนแล้วค่ะ
อืม DDoS อ๋อ ที่ว่าระดมยิงข้อมูลเข้าไปเยอะๆ จนระบบมันล่ม เหมือนคนไปออหน้าประตูจนเข้าออกไม่ได้แบบนั้นใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นภาพมันกลับกันเลยสิครับ กลายเป็นว่า ใครเริ่มก่อนกันแน่
ใช่เลยค่ะ การโจมตีแบบ DDoS ก็คือทำให้เว็บหรือบริการนั้นๆ ใช้งานไม่ได้ไปเลย ซึ่งถ้าข้อมูลจากสื่อต่างประเทศนี้ถูกต้องนะคะ มันก็มีความเป็นไปได้สูงมากว่า ปฏิบัติการของ Black Eye ไทยที่กัมพูชากล่าวหาเนี่ย อาจจะเป็นการตอบโต้การกระทำของ AnonSec คราที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นก็ได้ค่ะ กลายเป็นเหมือนสงครามเงาที่ต่างฝ่ายต่างก็อ้างว่าตัวเองไม่ได้เริ่มก่อน
การปะทะกันด้วยข้อกล่าวหาระดับรัฐต่อรัฐแบบเปิดเผยอย่างนี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับในอาเซียน
ใหญ่มากค่ะ และที่สำคัญคือนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ความขัดแย้งทางไซเบอร์ในอาเซียน ถูกหยิบยกมากล่าวหากันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ ระดับรัฐต่อรัฐ โดยหน่วยงานรัฐบาลเองเลย มันยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้นจริง ๆ ค่ะ
แล้วสถานการณ์แบบนี้ ผู้เชี่ยวชาญเขามองไปข้างหน้าอย่างไงบ้างครับ มีความกังวลอะไรเป็นพิเศษไหม
ปลาย กลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสงครามไซเบอร์กึ่งถาวรนะคะ
กึ่งถาวรหมายถึงยังไงครับ
ก็คืออาจจะไม่ใช่การโจมตีใหญ่ ๆ ครั้งเดียวจบ แต่มันจะเป็นการโจมตีตอบโต้กันไปมาเรื่อยๆ ค่ะ อาจจะเป็นการก่อกวน ขโมยข้อมูล หรือสร้างความเสียหายเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำกันไม่หยุดหย่อน ไม่จบสิ้น เหมือนสงครามเย็นในโลกดิจิตอลนะคะ
แค่ฟังก็รู้สึกน่ากังวลแล้วนะครับ แล้วความเสี่ยงที่มันเป็นรูปธรรมจริง ๆ ที่เราต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยคืออะไรบ้างครับ
จุดที่น่าห่วงที่สุดเลยนะคะ คือพวกโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญ อย่างระบบไฟฟ้า น้ำประปา หรือโทรคมนาคม ถ้าพวกนี้ตกเป็นเป้าหมายเมื่อไหร่ ผลกระทบมันจะมหาศาลเลยค่ะ กระทบชีวิตคนทั่วไปโดยตรง นอกจากนั้นก็มีความเสี่ยงเรื่องข้อมูลส่วนตัวของประชาชน หรือข้อมูลความลับของภาครัฐรั่วไหลออกมา ซึ่งอันนี้จะส่งผลต่อความมั่นคง และก็ความเชื่อมั่นมากๆค่ะ ทั้งจากนักลงทุนจากประชาชนเองด้วย
ครับ แน่นอนเลย แล้วเรื่องพวกนี้มันอาจจะลามไปถึงขั้น ตอบโต้กันทางการทูต หรือสร้างรอยร้าวในความสัมพันธ์ระดับภูมิภาคได้เลยใช่ไหมครับ
มีความเป็นไปได้ค่ะ เรื่องพวกนี้รายละเอียดอ่อนมาก
งั้นสรุปสถานการณ์ล่าสุดณวันนี้นะครับ 10 กรกฎาคมก็คือกัมพูชากล่าวหากลุ่ม Black Eye ไทยจากไทย ว่าโจมตีระบบรัฐบาลเขาต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ แต่ก็มีข้อมูลอีกด้านว่ากลุ่ม AnonSec KH ที่เชื่อว่ามาจากกัมพูชา อาจจะไปโจมตี DDoS เว็บไซต์ไทยบางแห่งก่อนหน้านั้น ผลกระทบที่เห็นแล้วก็คือ ระบบฝั่งกัมพูชามีสะดุดไปบ้าง เว็บไทยบางส่วนโดน DDoS แล้วทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเกี่ยวพันกับความตึงเครียดเดิมๆที่มีอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพรวมที่ยังมีความคลุมเครืออยู่มาก แล้วก็เต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบกันในโลกไซเบอร์จริง
ในสถานการณ์แบบนี้มีคำแนะนำอะไรสำหรับประชาชนทั่วไปบ้างไหมครับ ที่พอจะทำได้
ๆ ค่ะ ถึงแม้ตอนนี้ผลกระทบในวงกว้างอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำให้เราเพิ่มความระมัดระวังตัวกันมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น เรื่องพื้นฐานเลย ตั้งรหัสผ่านที่มันเดายากๆหน่อย แล้วก็ใช้รหัสผ่านที่แตกต่างกันไปในแต่ละบริการที่เราใช้ หลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์แปลกๆ หรือเปิดไฟล์แนบจากอีเมล หรือข้อความที่เราไม่แน่ใจ ไม่น่าเชื่อถือ และที่สำคัญเลยคือ ต้องติดตามข่าวสาร แล้วก็คำแนะนำจากหน่วยงานด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของไทยอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ มีประเด็นทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ไอ้สงครามไซเบอร์ที่มันไม่มีเสียงปืน ไม่มีควันระเบิดเนี่ย ถึงจะเกิดในโลกเสมือนจริง แต่มันก็สร้างแรงกระเพื่อม สร้างผลกระทบในโลกจริงได้มหาศาล ทั้งเรื่องความมั่นคง เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ คำถามที่น่าคิดก็คือ ในสมรภูมิที่ผู้โจมตีมักจะซ่อนตัวตนอยู่หลังหน้าจอแบบนี้ การจะหาตัวคนผิดจริง ๆ การจะพิสูจน์ความจริงให้ได้เนี่ย มันท้าทายมันซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนกัน นี่อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ของโลกยุคดิจิทัลที่เราต้องเผชิญกันต่อไปครับ